จำนวนวิธีทั้งหมดที่จะจัดหญิง สิบสอง คน นั่งรอบโต๊ะกลม สอง โต๊ะ โดยที่แต่ละโต๊ะมีเก้าอี้ หก ตัวดังรูปนะคะ เราจะสามารถจัดได้กี่วิธีคะ อ่ะ ถ้าเราจัดโต๊ะที่หนึ่งก่อน ถ้าให้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่หนึ่ง โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่สอง โต๊ะที่หนึ่งเราต้องการคนมาลงแค่ หก คนจากทั้งหมด สิบสอง คน ฉะนั้นมี สิบสอง นำมานั่งรอบโต๊ะกลมแค่ หก เราก็ใช้ทฤษฎีข้อที่สี่ก็คือ N P R หาร R ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสอง แฟก หารด้วยอะไรคะ สิบสอง ลบ หก แฟก คูณ หก ทีนี้งานเรายังไม่เสร็จ โต๊ะตัวที่สองเรายังไม่ได้จัดเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นโต๊ะตัวที่สองจะเหลือคนจากโต๊ะแรกกี่คนคะ มี สิบสอง ลงไปแล้ว หก ก็เหลือ หก ฉะนั้นเหลือ หก คนเราจัดรอบโต๊ะกลม หก คน หก ที่ก็ตอบ หก ลบ หนึ่ง แฟกค่ะ ฉะนั้นคำตอบตอบคูณอีก ห้า แฟกค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ สิบสอง แฟก ส่วนด้วย หก แฟก คูณ หก แล้วก็คูณ ห้า แฟกค่ะ